คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องราวกระแสความจิ้นของคู่พี่น้องนะคะ อย่างสาวเบสท์รักษ์วนีย์หรือว่าเบสคำสิงห์แล้วก็หนุ่มบาธธัญชนนท์กันบ้างค่ะ แม้ต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครที่ได้ติดตามหนุ่มบาสแล้วก็สาวเบสก่อนหน้านี้ทั้งสองคนนะคะ เกิดกระแสความจิ้นจากเหล่า FC แฟนคลับเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ที่ว่าทั้งคู่เนี่ยเคยไปออกรายการร่วมกัน แล้วภายในรายการเองเนี่ยสาวเบสของเราก็ยังเสียอาการนะคะ ออกอาการเขินอายอีกด้วย พอหลังจากจบรายการที่ทั้งสองคนได้ไปออกด้วยกันแล้วเนี่ยก็เกิดกระแสความจิ้นนะคะ จากแฟนคลับตามมาเรื่อยๆ แม้กระทั่งนะคะ ช่วงงานวันเกิดของสาวเบสที่ผ่านมาเอง ทางด้านพี่ชายคนสนิทอย่างพี่บาสเนี่ยก็ยังมีการนะคะส่งคลิป Happy Birthday ไปหาสาวเบสพร้อมกับมีการส่งของขวัญไปให้อีกด้วย งานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อแฟนคลับเห็นแบบนี้แล้ว ต่างก็พากันกรี๊ดกราดหนักมาก แต่ว่าในเรื่องราวของความสัมพันธ์ของสองคนนี้นะคะ สาวเบสเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ด้วยเหมือนกัน บอกว่ากับพี่บาสนะคะก็คือว่าถือเป็นพี่ชายแล้วก็น้องสาวที่สนิทสนมกันก็เท่านั้นคุณผู้ชมถึงแม้นะคะ สาวเบสของเราจะมีการออกมาดับฝันแฟนคลับไปแบบนี้แล้วเนี่ยแฟนคลับเองนะคะก็ยังคงจิ้นอยู่แต่ว่าจิ้นในสถานะพี่ชายกับน้องสาวก็เท่านั้นนะคะ ล่าสุดนี้เลยค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหเกิดกระแสความจิ้นขึ้นมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อหนุ่มบาธธัญชนนท์ของเราคุณผู้ชม เจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะกับผู้จัดการส่วนตัวค่ะ แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดเอง ทางด้านหนุ่มบาสแล้วก็ผู้จัดการนะคะ ได้มีการอ่านคอมเมนต์ที่เม้นถึงสาวเบส นอกจากนี้เนี่ยหนุ่มบาสของเรายังมีการชมสาวเบสอีกด้วยบอกว่าน่ารักนะคะ นอกจากนี้ภายในการไลฟ์สดนะคะ ทางด้านหนุ่มบาสเนี่ยยังมีพูดต่ออีกด้วยนะคะ บอกว่าต้องไปเรียนกับน้องเยอะๆในเรื่องไลฟ์ขายของ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ของหนุ่มบาธธัญชนนท์ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยแฟนคลับเองต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย บางคนก็บอกนะคะว่าตอนนี้มีหนุ่มแอบปลื้มน้องเบสออกสื่อด้วยนะ ล่าสุดจะไปเรียนไลฟ์ขายของกับน้องเบสแล้ว แล้วก็มีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยนะคะ บอกว่าช้าอาจจะไม่ทันการนะ มีหนุ่มแอบปลื้มออกสื่อไปแล้วหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหนุ่มบาธธัญชนนท์กันค่ะ
แชร์ให้น้องเบสให้มาไลฟ์บ่อย
อ๋อ มาบ่อยเหมือนกันนะคะสัก4 อาทิตย์ละครั้ง <laughs> บ่อยไหมนะ ก็บ่อยนะ
ๆอาทิตย์ละครั้ง
บ่อยค่ะสำหรับพี่บาละ บ่อยอยู่ บ่อยมาก
แม่ หน้าเหมือนน้องเบสมาก
ว้าว
น้องเบสน่ารักครับ
พี่ชายรอใครมากดไลค์
รอทุกคนนะจริงๆแล้ว
โหหน้าตามันคุ้นคลิปมาก แม่กันใครแต่อย่าให้กันน้องเบส <laughs> น้องเบสน่ารักฉันกันฉันก็โดนพวกเธอลุมสิ
จริงๆผมต้องไปเรียนกับน้องเยอะฮะเรื่องไลฟ์ขายของ
เออ เสียเสียนะพี่เชียร์เชียร์นะเชียร์เชียร์นะพี่บาส เจ๊ดอกไม้ถามว่าพี่พัดจิ้นเบสไหมคะ เอ๊ะ มันต้องให้คนอื่นจิ้นหรือหมายถึงว่ามันต้องให้คนอื่นมองแล้วชอบหรือเปล่านะ งง แม่เออแม่ลืมอุปกรณ์การไลฟ์ sorry อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผิดหวังครับผิดหวัง
เล่นใหญ่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเล่นใหญ่แล้วเฮ้ย
โอ้โห คุณผู้ชมคะเมื่อหนุ่มบาสของเราได้มีการออกมาลั่นปากกลางไลฟ์สดแบบนี้แล้วเนี่ย หลังจากนี้เราก็ต้องมารอลุ้นต่อไปนะคะ ที่หนุ่มบาสบอกว่าเดี๋ยวจะไปให้น้องเนี่ยสอนในเรื่องของการไลฟ์ขายของ หลังจากนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกที ว่าจะเห็นหนุ่มบาสแล้วก็สาวเบสเนี่ยไลฟ์สดด้วยกันหรือเปล่าอะค่ะ